ครับก็เห็นพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะขนาดนี้ผมก็ฝากแรงของพี่ๆด้วยครับว่าฝากสุดท้ายคุณเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับตั้งแต่วันแรกที่ถึงตังนี้เองก็ตู่นเต้นขนาดขอการทคอนเสิร์ตของย่ารอะไรนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงตรงนี้เองก็าาาตื่นเต้น,น,ข,นาาขาดของการคอนเสิร์ตโอ้ก็ใส่เต็มครับ <laughs> อยู่เดือดมาก ไปโน่นค่ะทำงานรับผลในอันนี้เพลรรค,นนนนคนไมรอด18ปีคือภาพยนตร์ของที่โน่นคือเออโน่นไม่ได้เล่นภาพยนตร์มา18ปีค่ะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นละครดังและสำเร็จนะคะสุสารคุณเป็นแต่ว่าเราได้ผูกนำมาเป็นภาพยนตร์เครั้งแรกนะคะก็การเล่าเรื่องของของภาพยนตร์ก็จะไม่ได้เหมือนละครอะไรอย่างงี้ค่ะก็เชื่อว่าทุกคนเข้าไปดูก็จะประทับใจแล้วก็อ,อ,อีกอย่างที่ประทับใจมากๆก็คือการที่เราได้ร่วงมงานกัน หนังทำแกล้งเขาเขาก็เป็นคนแบบเขาก็สุดยอดจริงๆเหมือนกันแล้วเราก็ได้ติดตามผลงานของเขาแล้วเขาก็มีแพชชั่นในการแสดงในการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะก็อยากจะให้ฝากติดตามแหละฝากติดตามการทํางานของเราพวกเราขึ่นเพลกันมากนะคะแล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบด้วยอย่างก็จะพี่โอ๋บอกว่าเวอร์ชันนี้จะต้องเห็นที่นู่เข้าหนังที่ฉบับนี้ก็คือไม่เข้ามาคุยกันไหมคะ ก็จะดีใจไม่กดดันไม่กดดันดีที่เป็นเรา <S <S เอ,อ,เ,อ,อเพราะว่าจริงๆก็เป็นเป็นละครที่ดังมากๆค่ะตั้งแต่บอกแล้วแล้วก็ก็จะบอกคนดูอยู่เสมอว่าหนึ่งในเหตุผลที่อยากรับเรื่องนี้ก็คืออยากไปนอน,ยานา <S <S อยู่ในรแก้วรถแก้วใช่ใช่แบบอยากเห็นตัวเองอยู่ในตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับมรดกม,มาจากพี่แก้วพิรดีจากจากหลายๆเรื่องเมื่อกี้พี่แก้วเพิ่งบอกว่านุ่นเปรตที่ก็เล่นนะ ก็รู้ว่ามีความรู้ใหม่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็คือพี่แก้วเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆแล้วถ้าเรามีโอกาสได้เล่นละครที่พี่แก้วได้แสดงถูกเอไว้เลือกก็ดีใจได้ทำบุญดีๆค่ะขอบคะพีขอบคุณจี๊จีเป็นยังไงบ้างต้องเป็นคนไม่ดีแค่ไหนต้องขั้วขนาดไหนเรื่องเนเรื่องก็ อย่างที่โอนบอกไปะครว่าตัวเวอร์ชันนี้ครับมันก็จะมีการปรับจากเวอร์ชันเดิมเวอร์ชันเดิมมันอาจจะเริ่มต้นมาด้วยการที่เป็นคนที่อยากจะแบบทำร้ายภายในรัฐธรรมนูญฮะอยากได้สมบัติอยากได้มรดกมีการเอาคนในครอบครัวเข้ามาอยู่ในบ้านเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นการตีความใหม่ครับ ชีพเองก็จะเริ่มต้นด้วยการที่ปกติแหละแต่ว่าเราโดนโสถานการณ์โดนสภาพสังคมโดนสิ่งต่างๆมันแบบ,แบ,บ,แบ,บ,แบ,บค่อยๆกดทับเราไ่เลือ่อนแล้วเราก็ค่อยๆตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงต่อไปแล้วก็จะนําไปสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ต้องไปดูในโลกเหมือนแก๊ปเล่นหมดแนวนี้ดีๆนะครับเล่นเหมือนแบบนิ่งๆแต่ผมเล่นแบบเน็วัวนี้คืออยากรู้ว่าตัวจริงเป็นอย่างนั้นปล่างแต่จริงๆจะบอกเลยว่าเขาแตกต่างจากในละครในภาพยนต์มากๆจริงๆเขาแบบแต่ไม่รีแฟม่รีแมน ยงรถสุวนต้องเลเวลตีนแค่ไหนชอบมากคำถามแรกเลเวลตีนแค่ไหนคนอื่นถามแบบได้ทีเดินผ่านมาไม่ผ่านวัดเลยไม่เอาเลยนะคะเออไม่ผ่านวัดเลยเลิกทีนแต่แต่พี่ว่านักข่าวก็แซ่บไม่แพ้ไม่โดนด้วยกันหรอกก็ไม่ใช่ไงบ้างเขาบีบมาว่ารถสุนเวอร์ชั่นภาพยนตร์มันต้องแขนาดนี้คือหนูว่าภาพยนตร์เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวแต่ว่าเรื่องเนี้ย คือพี่โอไดาบอกไว้เลยว่าเวอร์ชั่นเก่าตอนบอกแม่แม่บอกรับไปรถสุคนขท้ยดูจะแบบตบตีกันหรอดูไปแย่งเขาหรอแต่ว่าเรื่องนี้รถสุโขทน่าสงสารนะทำไมหน้าตาไม่เชื่อกันเลยจริงๆกล้วยว่าก้วยว่าภาพยนตร์มันนำพาให้คนเข้าไปในจิตใจของคนนี้ว่าทําไมเขาถึงยอมเป็นที่สองทำไมยอมผิดศีลธรรมคือไม่ได้หาความชอบธรรมให้นะเขกอาจจะห็นแต่ว่าถ้าไปล้วงล้วงความรู้สึกแล้วก็ลองดูว่าคนนี้จุดจบมันจะเป็นยังไงถ้าเลือกทางนี้ ว่าเมืนอการกับมูชเชนละครเพราะมูชเชนละครรู้สึกคงจะต้องวิ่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 งตลอดเวลาต้องแย่งเท่าที่ทราบคือน่าจะตีความอีกแบบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงอืมการับจดแค่นีนภาสามคนนี้ผมเรียกว่า perfect match มากครับคือถ้าแบบไม่ได้เป็นสามคนนี้แล้วตอนนี้ก็ผมว่ามันเหมือนแบบคันเรืองมันจะหายไปตัวนึงแล้วเรื่องนี้เวลาขับเคลื่อนแบบไม่ได้ครับตอนนี้พอเป็นต่างคนนี้ลงตัวเพื่อพอเข้าไปอยู่ในการถ่ายทำเนี่ย ผมรู้สึกว่าแบบมันสบายใจอะครับทุกคนโปรเฟชชั่นแนลลทุกคนแบบเข้าใจในตัวละครแต่ละตัวไปหมดเลยจนจนผมอะเรียกว่าผมทํางานง่ายเลยแล้วกัน <laughs> มีมีทุกคนที่แบบทำทำงาน<ม>ด้วยแล้วแบบโปรโฟเฟชชั่นอลอยู่ด้วยครับที่กดดันมันคือคนดูเขาเล่าสุสานในเกมมันนานเราด<อ>ูว่าตอนจบเป็นยังไงครับวันนี้เรามีเปลีงง่ยนพจไหมครับซึ่งจริงๆการที่คนดูรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงเนี่ยครับจริงๆมันเป็นมันไม่ได้ผมเราผมอ่ะไม่ไม่ได้กดดันนะครับเพราะว่า เราเราเราเลือกที่เราจะสร้างสร้างมันขึ้นมาใหม่ในในในแบบของภาพยนตร์อันนี้อยู่แล้วเราแบบแคบบ่อิงอิงเรื่องราวเนาะอิงอิงคอดของมันแต่ทีเนี้ยเรามาเขย่าใหม่สร้างสร้างความรู้สึกของตัวละครให้มันเด่นชัดขึ้นมาว่าแต่ละคนเขาพีเป้าหมายอะไรแล้วก็สุดท้ายเขาจะเจออะไรผมเลยรู้สึกว่าแบบมันมันน่าสนใจกว่าเดิมเยอะครับสุ้าย้ที่พูดสักร้อยล้านมัน่าจะเกินจริงน่าจะเร็วด้วยสาธุสาธุ นานจะเล่นหนังสทีมาดู่อยนะคะไหว้แบบนี้ก็ขอบคุณพี่พิสวลชนด้วยทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจพวกเราทีมเราก็ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เคยช่วยแชร์เรื่องราวของสุสานเป็นในเวอร์ชันภาพยนตร์ก็อยากให้ทุกคนได้มาติดตามจะได้มาดูว่ารสชาติของความเป็นสุสานเป็นในแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะก็ตาติดตามด้วยนะคะค่ะ วันที่24สิบสเมษายนค่ะ